เฮ้ยเฮ้ยซูเปอร์
เราเหมาะนะไปสาดเด้อ
มานี่นะเฮ้ย
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคน ສະບາຍດີລຸງປ້ານ້າອາເບິດສຸຂຸທຸກຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບບ່າວສຸກຄືເກົ່າເນາະ ເອີ ຊຶ່ງມື້ນີ້ບ່າວສຸກຊິຂົນແຜ່ນສະມາດບອດ ຫຼືວ່າແຜ່ນ <coughs> ແຜ່ນສະມາດບອດ ຫຼືວ່າແຜ່ນລຽບ ແລ້ວກໍແຜ່ນຍິບຊ້ຳຂຶ້ນໄປເທິງເນາະພີ່ນ້ອງ
ไปนอน
ເພື່ອໄປເຮັດເພດານເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກສັ່ງອ່າອຸປະກອນມາມື້ວານນີ້ເນາະ ແຜ່ນຍິບຊ້ຳກັບແຜ່ນສີ່ສິບແປດພັນເນາະ ຕາຊ້າງ
มาแล้วเรียนได้ครับ
ມັນມີສອງລາຄາເນາະ ຄືກັບຍີ່ຫໍ້ອີກຍີ່ຫໍ້ໜຶ່ງແມ່ນສາມສິບແປດພັນ ໄດ້ເລືອກເອົາຕາຊ້າງຊະ ເພາະວ່າເຂົາຈະວ່າຕາຊ້າງມັນດີເນາະ ເປັນຄວາມເຂົາວ່າຫຼືບໍ່ ໄປສັ່ງມື້ວານນີ້ເບິດເງິນ ໃຫ້ເດົາເບິດເທົ່າໃດເບິດນີ້ <laughs> ກູໃຫ້ມຶງເດົາ ມຶງກໍບໍ່ເດົາເລີຍເນາະ
อาลากไป
ບັກສິງມັນຮູ້ເນາະ ບ່າວສຸກສັ່ງມາມື້ວານນີ້ເບິດຫ້າລ້ານ ຫ້າລ້ານກີບເນາະ ມີໄມ້ທັງໝົດອ່າສາມສິບເສັ້ນ ໄມ້ສີ່ຄູນແປດເນາະ ແລ້ວກໍແຜ່ນຍິບຊ້ຳ ແລ້ວກໍປູນສາບຍິບຊ້ຳ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ບ່າວສຸກໄປຊື້ສາຍໄຟແລ້ວກໍຫຼອດໄຟເນາະ ເພື່ອມາເດີນໄຟຢູ່ເທິງເຮືອນເນາະ ກໍເບິດປະມານແປດແສນກີບ ແລ້ວກໍໄປຊື້ອ່າທໍ່ຍັງທໍ່ເດີນໄຟອີກ ດຽວຊິຊື້ມາເຮັດໃຫ້ມັນງາມໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອ່າມື້ນີ້ກໍໝູ່ຊິມາຊ່ອຍເນາະ ມາຊ່ອຍຂົນຂຶ້ນເນາະ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ບ່າວຄຳ ສິງກັບບ່າວຕຸ້ຍເນາະ
สบายดี
ກຳລັງມາແຕ່ຕໍ່ໄຟຢູ່ເຮືອນບ່າວສິງບາງຢ່າງເນາະ ໄຟແຕກປຸງປັງປຸງປັງປຸງປັງຢູ່ເນາະ <laughs> ຊ່າງໄຟເຕ້ຍໄດ້ເຮັດ ຢືນເບິ່ງດອກ ວ່າ
สร้าง สร้างให้วันสร้างให้
ນີ້ເຮົາຊິຂຶ້ນຂົນຂຶ້ນໄປໄວ້ເທິງເນາະ ເພາະວ່າໃຫ້ມັນງ່າຍພີ່ນ້ອງ ອ່າ ແຜ່ນຍິບຊ້ຳບ່າວສຸກຊິໃສ່ອ່າເປັນຝາເນາະ ຝາຢູ່ເທິງ ເພາະວ່າ ສ່ວນແຜ່ນສະມາດບອດຊິໃສ່ອ່າຣີໂນເວດບ້ານໃໝ່ເນາະ ຂ້າງໃນເພື່ອໃຫ້ມັນເຢັນຂຶ້ນນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ ແຜ່ນຍິບຊ້ຳນີ້ເຂົາຈະມັນຖືກນ້ຳບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່ານ້ຳຖ້າຖ້ວມ ກໍໜ້າ ຈະບໍ່ ເຖິງເນາະ ເພາະວ່າມັນຢູ່ຫຼັງຄາພຸ້ນ
เอาแม่มันไม่ได้ใบมีด คาดอยู่หลังไกลเนี่ยอันไหน ย้อนคาดอยู่แล้วพ่อเห็นอย่างเงี้ยสาวบอกไปคอยดอก
อ๋อ ดึก ระวังเทิงตามเทิงเทิงเทิงเออระวังเทิงเทิงตามเด้อ มันขับแคบ
ปวดแอวหา
พี่น้องเอ้ยเอาขึ้นไปแล้วสี่แผ่นเนาะ ยังอีกแผ่นหนึ่งสิ
ยังไงนะ
อันนี้นะแผ่นเรียบ แผ่นเรียบแผ่นใหญ่มันมีหาอันหนึ่ง แล้วน่ะมีแต่แผ่นน้อยอีพ่อเราคือเอาแผ่นน้อยวะ เนาะบ่าวสุขซื้อมามีปูนสาบยิปซัมแล้วก็สีน้ำเนาะลืมไปว่ามีสีน้ำซื้อสีมาแล้วก็ตัวนี้สีลายโค้งสีลายสีอยู่ใส่ได้เอออันเดียวพี่น้องทางสีคนเดียวก็ได้ตัวนี้ฮะได้ปะเดี๋ยวบ่าวสุขหามใส่กันก็ได้พี่น้องเด้ออย่าใส่อีเมลถ่ายเอาทิ้งมันเสียหักเออได้อยู่
เฮ้ย อัพได้นี่
หับแล้วมันมันไปคนเดียวฮะ
โอ้ยังวะ
ทักทำไม
เนาะเลยเจ๊
อยากไปคนเดียวไหม
เอาเปล่า
คนของอยู่ข้างเทิงมาโอ้ยสิได้เฮือนงามๆอยู่แล้วพี่น้องดีใจเลยส่วนค่าสร้างบ่าวสุกจะเฮ็ดเองเนาะพี่น้องสีมือบ่าวสุกเองค่าลุ้นกันมาสิเนี่ยเดี๋ยวจะให้แม่ถ่ายให้เนาะว่าสิหามซะกันยังแผ่นยิปซัมอีกเศร้าสามแผ่นนี่ส่วนหมองนี้มันสีอ้อมเนาะสีแอมแล้วก็ยืนออกตัวนั้นออกไปอีกคนมาไว้อยู่ข้างเทิงเนาะ
บอกด้วยไปเยี่ยม
แตกได้เฮ้ยน้ำหนักบ่เป็นหน่อยบ่นี่เออ <laughs>
ใช่ให้มันซื้อ
เออไปนั่นแหละไหลอยู่
ยัง
เอาเด้อเอาอันเดียวบ่อันเดียวจังได๋
อันเดียวแต่ว่า
โอ้มันมา
สองโลดมันนักหรอก
โอ้คนยังเดียว
อันเดียวเขาเอาจังสัน
อยู่หันละบ้างไว้ได้มัน
หน้าตู้ใหญ่หัน
หน้าตู้ใหญ่หันไปนักว่าสิง
บ่
ธรรมดา
เอาอยู่วันสดเลย
เอา
ไป
นิดบ่
ไวไวเบ็ดย่าง
มันได้บ่
เอา
มา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นมาที่ไหนมันยืนขึ้นนี่
จะขับเลยเพราะว่าบ่ต้องอันนี้มึงยับไปชิไปปลายเนี่ยบ่นะโอ้ยบ่ฮักบ่มาตั้งอยู่ที่เลยบ่ฮักจะเอาบ่แข็งเลยไปโอ้แค่เดียวพวกเงา
เอ๊ะนะฮะมีไป
นะคือกัน
คือกันบ่โอ้ยิปซัมตาสาง
นี่บ่ตาสามโอ้ย
เอส ซี จี
ลงเลย
ใช่แล้วไม่ตาย
เอาสองเอาสองอันแรกอันแรกมันจะแก้ออกดูเฮ้ย
แล้วคนกันเนาะพี่น้องเนาะ
ยากมันคือแค่นี้
โอ้บางอย่างเขาบริแกมันเป็นเนี่ยแผ่นหนึ่ง มันถ้าสามอันเดี๋ยวมันถูก
เรือ
แล้วมันหักเด้อ
ย้ำเขามา
น้อยบักร้อยนะบักร้อยถ้ามันขาดเบิดนะครับ
ของมันแพง
น้อยจะมาขอเท่านั้นเลย
ไปไป
อ๋อ
เอา
อี ซุปเปอร์แมงมุมเนี่ยโย
ทำเลยครับไปไปลูก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จังนึง
ลองมาเบิ่งไง
<laughs>
เดี๋ยวถาม
จะเป็นแนวไหนไป
ไปแล้วนะ
ไป
ไปโคตรเลย
มันสิขับกัน
โยตีนมันคือได้ทางอ่ะ
ไป หมุนยันเหนียว
เอาเออไม่จังหวะนะ เอาคือบ่ย่างเบ็ดท่านนี่ล่ะ
บ่
เออเว้นหันแหละมันจะง่าย
เห็ดมันสิง สิงมันปึก เอา ปึกร้ายสิงนี่
โอ้ยตะรุนเลย
ทำไมมันงัดมือกูอย่างนี้วะ เออแอบห้าม
วันนี้พูดแต่ย่างมากี่ยโอ้โหโอ้โหแล้วน้อยกู
มันจะแผ่นวะ
ยังหลายอยู่ตุ้ย ยังจักแผ่น
ตัวนี้คือหาตัวมันเครื่องหัวตัวนี้
<laughs> เกิ่งแผ่นน้อยมัน
แล้วคือเอาแผ่นหน่อยวะ วะ
มันสิอันนี้ง่ายว่าจังแล้วตีดาดผ้า โอ้
พี่สายผ้าเอายิบสับ
แอม
เนี่ยมันมันแห้งหนักเลยตัวนี้
มันสิตัดง่ายกว่าบ่
เป็นไหม
เอาทุก
อะไรนะ ปิดไว้ก็ได้ไหม
ผิดบ่
ตอนนี้เขาก็เอายิปซัมขึ้นเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะแผ่นเรียบหรือว่าแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนาะ ประมาณสามสิบแผ่น เป็นเก้าสิบคูณสองเมตรสาว
ก็จับจะเฮิงเลย
อืม
สบายดีเท่าหนึ่งพี่น้อง
ไงวะ
ฮอดหลายพี่น้องเอ้ย
เมื่อยไร มวนเมื่อยเนี่ยเมื่อยดี
ในนี้เหรอ อืม ปืบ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 
ว่าผมย่างครับผม
ย่างเข้าห้อง
ได้อย่างไร เอาเด็ก
ถามเดี๋ยวว่าพุ่นน่ะ
เอาเดียวเดียวนะเลย
ไปคนละเสียว เดี๋ยวเดียว
คนละเที่ยวมามา เก็บเบิดมือเลย
จะบอกไปว่าบุญน้องหนู
เสียดีกับซิที่เราเบิดเนาะ
ไป
ยังหาที่ป้าอยากเขียน
ขออนุญาตเนาะ เราจะไปบ้านที่
อ๋อเขาถ่ายคลิปแล้วเราก็ว่าอะไรเนี่ย
กูไปเก็บที่เราจะเอาไปบ้าน อุ้ยโทษโทษ จะบ่ไปว่าบุญ
เราเองอะนะเก็บลิขสิทธิ์เราเอง
จะบ่ไปว่าบุญน้องนุ้งฮะ
บ่ขอไปถามหมองอันนี้พี่ละว่า <laughs> ขอไปถามเจ้า
หนักหลายพี่น้อง เจ็บเปิดเอิก นอนบ่รับ
ต้องการอิหยังมา เป็นกำลังแห่งใจ
คือสีแบบลอยแห้งแล้วนะ คือสีโดน
ไม่แห้งว่าเตย สู้สู้
อ้าว
สู้สู้สู้เดี๋ยวหามืออ่อนมาให้
หาแอลออนติ
ไอ้อ่อน
ก็จะพี่น้องเลย
บาทเดียว
คนละเที่ยวเออไป
เอาเงินเอา เอาเงินเอาอันนี้
เดี๋ยวเป็นตากล้องให้ ดีที่สุด
เรื่องเขาอัน ได้อะไรล่ะ
เออเออเออเอา
<laughs> เอาที่ดังเจอสองมาวะ
เพราะว่าไงหมอ
หมดแล้ว
ลอยแฮว่ะ
เมื่อยแฮะเดี๋ยวเด้ โอ้โอ้กูสิยิงเวิง
ยิ่งใจ
เด้ พระจะได้สีเลย
เสร็จเทื่อให้
พอดีเลย
เสร็จไอ้มักซิงเนี่ยเอ่ยต้นนะ
เอาไว้ ไป
โอ้
เอาไปที่ได้ ไปอ่ะ ขึ้นมาเห็นว่าที่สูยังอีกอยู่
ยังยัง
สีได้
สิละเฮ้ย
เด็กสีได้
เด็กตัวไหนอีก
เด้อ
เสียเดือดป่ะสองเดือดป่ะ
ลูกหนาเลยติ
เสียเหลือ